ดิฉันอายุ 38 ปีค่ะ เพิ่งจะคลอดลูกคนแรกไปเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือน้ำหนักเนี่ยมันยังค้างอยู่
อืม
8 กิโลกรัมค่ะ หน้าท้องเนี่ยยังเหลือเยอะมากเลย
ค่ะ
เป็นพุงห้อย
อือฮึ
ย้อย ย้วย ใหญ่มากค่ะ แถมยังมีรอยแตกลายเหลือบ้าง
ค่ะ
ผิวขรุขระบ้าง
ค่ะ
ทำให้ไม่มั่นใจในการมีอะไรกับสามีเลยค่ะ จะแก้ไขยังไงดีคะ
อืม
ตัวสามีเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ดิฉันเนี่ยไม่โอเคกับตัวเองเลยค่ะ จะเข้าสถาบันเสริมความงามก็ดูเหมือนจะแพงและก็ไม่มีเวลาด้วยเพราะว่าลูกยังเล็กนะคะ
อืม อืมอืม
ดิฉันไม่ได้ทำงานค่ะ เลี้ยงลูกอย่างเดียว จะปรับปรุงตัวยังไงบ้าง อยากให้สามีรู้สึกดีเหมือนเดิม แต่อันนี้เขาก็เขียนมาเองนะว่าสามีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขา
อันนี้ไม่ได้
กังวลค่ะคุณหมอตัวเขาเองกังวล
ความมั่นใจ อา เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นความมั่นใจของเราเนาะคือ
ค่ะ
จากเดิมคือก่อนที่เราจะตั้งครรภ์อะเราอาจจะมีความมีรูปร่างที่ดี มีหุ่นที่ดี มีความมั่นใจนะคะในร่างของตัวเองนะคะที่พอเวลาที่เราตั้งครรภ์ค่ะโอเคในเรื่องของน้ำหนักนะคะมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเนาะคนที่เป็นแม่ยังไงก็ต้องเพิ่มขึ้นเนาะอาจจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นเยอะหรือน้อยเนี่ยก็แล้วแต่คนนะคะทีนี้เวลาที่ท้องเรานะหรือว่าร่างกายของเราอะค่ะมันมีการขยายนะคะเวลาที่เราคลอดลูกออกไปแล้วอะมันก็หดกลับแหละแต่ว่ามันอาจจะหดกลับได้ไม่หมดนะคะ วิธีการง่ายๆคือถามว่าโอเคน้ำหนักนะมันก็จะค่อยๆลดไปอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการค้างอยู่ซึ่งก็อันนี้คุณแม่ต้องบอกก่อนว่าการเป็นแม่เนี่ยคือเสียสละมากๆเลยนะอันนี้คือนับถือแบบคนเป็นแม่เลยนะคะเพราะว่าทั้งแบบโอ้โฮทุกอย่างเลยอะถ้ามีลูก1คนนี่คือทั้งร่างกายพังบางคนสิวขึ้นฝ้าขึ้นใดๆนะคะก็ต้องแบบว่านับถือความเป็นคุณแม่มากๆทีนี้เวลาที่เราหลังคลอดอะค่ะ
ค่ะ จริงค่ะ ค่ะค่ะ <chuckles>
การออกกำลังกายการเลี้ยงลูกเนาะการให้นมลูกเองนะคะมันก็จะทำให้น้ำหนักเราลดได้นะคะ
ค่ะ
โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะแล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่มีเวลานะคะก็แนะนำนะคะออกกำลังกายได้นะคะแนะนำว่าออกกำลังกายในส่วนที่มันแบบ
อืมๆ
เขาเรียกว่าอะไรอะส่วนที่เรามีความกังวลนะคะอย่างเช่นหน้าท้องนะคะหน้าท้องมันเป็นอะไรที่มันลดยากที่สุดอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เราท้องอะมันเป็นอะไรที่มันยืดออกมาเยอะนะเป็นส่วนที่ยืดออกมาเยอะที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีเรื่องของหนังที่มันยื่นนะคะแล้วก็มีไขมันนะคะที่มันยังคงเหลืออยู่ด้วยนะคะคุณแม่ก็ลองทำนะคะทำแบบออกกำลังกายไปเองดูก่อนนะคะทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการตัวช่วยนะจริงๆคือมันมีอยู่แล้วนะคะนะในพวกอันเนี้ยพวกแบบคลินิกนะคะเสริมความทั่วไปต่างๆนะเขาก็จะมีหลากหลายวิธีเลยค่ะในการที่จะช่วยตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยแตกลายนะหรือว่าในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ อา อาค่ะ
ลดไขมันทำให้ผิวกระชับนะคะซึ่งพวกเนี้ยค่ะมันเป็นเทคโนโลยี ที่มันช่วยแล้วกันช่วยทำให้เราแบบกลับมาเหมือนเดิมเนาะ
อืม
ก็ แต่ว่าอย่างที่คุณแม่บอกค่ะว่ามันก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ <chuckles>
<chuckles> เสียสตางค์ค่ะ <chuckles>
ใช้เงินเยอะเหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นก็คือเราลองทำแบบออกกำลังกายไปก่อนกระชับไปก่อนนะคะถ้าสมมุติว่าไม่ไหวจริงๆนะเราอาจจะใช้ตัวช่วยได้นะคะแต่อาจจะเป็นแบบตัวเลือกหลังๆก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะแบบว่าไปทำเนาะก็คือสามารถที่จะทำตัวเองไปก่อนการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้เสียตังค์นะคะแล้วก็ได้ประโยชน์เนาะเกี่ยวกับในเรื่องของหัวใจนะคะการเผาผลาญการอะไรร่างกายของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร